สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปังปัง นี่
วันนี้เราเปิดรายการนอกสถานที่
วันเสาร์ค่ะ ใช่เราถ่ายนอกสถานที่นะคะ คือวันนี้เนี่ยวันเสาร์แปดโมงตรงแบบนี้นะปกติเจอกันเนี่ยก็จะอยู่ในสถานที่แบบหลายคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ แน่นอนเราต้องแบบถ่ายทำรายการแบบว่าตามสถานการณ์อะ
ใช่ เพราะว่าโควิด สิบเก้า กลับมารอบที่สามอีกแล้ว
ใช
นะครับ ผมก็ต้องมีการเว้นระยะห่างมากขึ้น
่
แล้วก็ให้อากาศมันดูแบบถ่ายเทมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องใส่แมสแบบนี้นะ
นะครับ
จะได้เป็นตัวอย่างให้กับประชาชนด้วย
ถูกต้องครับผม
แต่ว่าเรื่องราวดีๆในรายการของเราก็ยังคงอยู่ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ครับเรามีเรื่องราวดีๆเช่นเคยกับช่วงรู้ไปหมดวันนี้
ค่ะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องของนักเทนนิสสาวกับเคล็ดลับความงามของเขา
อืม อุ้ยกันนภัทรจะเป็นคนพูดเรื่องนี้
พูดได้หมดครับ
โอ้ย
ผมศึกษามาดีมากเรื่องความงามนะครับผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะนักเทนนิสเนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไงในการดูแลผิวพรรณเขาความงามของเขา
ใช่ เอางี้ดีกว่าใบ้ให้ว่าทำไมเราถึงต้องพูด เพราะว่ามันตรงกับเรื่องราวในบ้านเรา บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเมืองแบบเขตร้อน แดดก็ค่อนข้างแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลผิวเวลาอยู่กลางแจ้ง
อืม ถูกต้อง
อ่าแง้มๆมาให้เท่านี้ละกันนะคะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาฝากแน่นอน แล้วที่สำคัญคือเป็นเคล็ดลับจากคนที่เขาเล่นกีฬากลางแจ้งเป็นประจำ เพราะฉะนั้นมันต้องเป๊ะสุดๆเลยค่ะ
เป็นเคล็ดลับจากนักเทนนิสอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกด้วยหลายๆคนวันนี้จะมาบอกว่าเขามีเคล็ดลับในการดูแลความงามยังไง
หูย หูยห
เออู
ย
เผื่อคุณจะไปใช้ adapt ในการแบบออกกำลังกายของคุณไง
หู ย อ๋อได้
นะครับผม
อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ในช่วงเรื่องดังปังๆค่ะว่าผู้ชายไม่ควรสวมอะไรเวลาออกกำลังกาย อันนี้สนับสนุนค่ะว่าผู้ชายไม่ควรสวมอะไรเวลาออกกำลังกายจริงๆนะคะ
นั่นคือ
ไม่ควรสวมอะไรไงเวลาออกกำลังกาย
ไม่ได้
อ๋อ
โหคุณเป็นผู้หญิงหื่นมากเลยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าโอเคถ้าจะไม่สวมอ่ะ
อะ
ก็อาจจะเป็นแค่กางเกงในอย่างเดียวที่ไม่ต้องสวม
<laughs>
<laughs> ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ต้องสวมครับและต้องสวมอะไรที่มันแบบมันสมควร
อ่า
และอะไรที่ไม่สมควรก็เดี๋ยวจะมาบอกกันวันนี้
โอเค อะไรล่ะที่ไม่ควรจะสวมนะ
เอ
ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้ผู้ชายแบบไม่ใส่อะไรเลยเวลาออกกำลังกายนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ
อ ถูกต้องครับผม
รวมถึงวันนี้ค่ะกันเองก็มีแบบเรื่องราวคำถามมาฝากคุณอาเช่นเคยใช่ไหม
คุณอาเนี่ยนะครับเคยไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาแล้วที่สนามจริงๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เลยอยากรู้ว่าแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชลซี
อืม
ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง
ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวได้รู้กันวันนี้
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปพักกันก่อนเพราะว่าช่วงหน้ามีเรื่องราวของเคล็ดลับ
ครับ เคล็ดลับก็พอเคล็ดลับ
อ๋อโอเคเคล็ดลับค่ะเป็นเคล็ดลับของเทนนิสสาวกับเคล็ดลับการดูแลผิวในเวลาแบบว่าไปแข่งกลางแจ้งอ่ะจะน่าสนใจแค่ไหนช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับ อ่า ครับ